เดี๋ยวขออนุญาต เคาะจอเคาะใจให้ตัวเองนิดนึงเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆของครูดีม ครูดีมหายไปจากหน้าจอนะหายไปจากไลฟ์สดนี่ประมาณ โอ้ยเยอะเลยนะ 3-4 เดือนแล้วมั้งเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยอ่ะวันนี้เดี๋ยว เอาเคาะเคาะเคาะเอาละปิ้งปิ้งโอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะครูดีมสอนรวยมาแล้ววันนี้ จริงๆแล้ว ครูไลฟ์ผิดห้องนะเนี่ย ครูไลฟ์ผิดห้องนะสวัสดี user 10621นะคะเข้ามาเจอกันครั้งแรกทักทายสวัสดีกันได้นะพิมพ์ชื่อเล่นมาให้รู้กันด้วยนี่คือครูดีมสอนรวย หายไปนานเลยนะ หายไปจาก TikTok ประมาณ4 เดือน ประมาณ4 เดือนแสงมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพื่อนๆเพราะว่าดีมนึกจะไลฟ์ก็กดจอมาเลยนี่คือเทคนิคของ นักแสดง บน TikTok นักแสดงบน TikTok เวลาคิดอะไรได้ปุ๊บให้กดจอปั๊บเลยนะถ้าเรามีปุ่มไลฟ์สดแล้วนะเพื่อนๆวันนี้ครูดีมจะมาแบบลุคสบายๆไม่เป็นครูดีมสอนรวยแบบ perfect เท่าไหร่นะมาเป็น ครูดีมภาคอินดี้อินดี้หน่อยแล้วกันเนาะเพราะอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆมาลอง test ไลฟ์ดูหน่อยด้วยเนาะ คืองี้เพื่อนๆใครที่เข้ามาเนี่ยดีมอาจจะไม่ได้ทักทายเรียกชื่อทุกคนนะคะคุณหมิงคุณ สุภักคุณโอ้ยหลายคนมากเลยเข้ามานะผ่านมาถ้าเกิดว่าเจอดีมเป็นครั้งแรกนะแวะทักทายพูดคุยกันก่อนได้เนาะ คืองี้ ช่วงหนึ่งนะเมื่อ 3-4 เดือนก่อนเนี่ยครูดีมได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ด้วยต้นทุน0 บาทอยู่ระยะหนึ่งแล้วเนื่องจากว่า มันเกิดวิกฤตนิดหน่อยนะแล้วก็ครูดีมก็ต้องหยุดพัก ไลฟ์สดไปเพราะต้องไปดูแลแม่เนาะต้องไปดูแลแม่ 3-4 เดือน แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเลยด้วยแต่เชื่อไหมคลิปวิดีโอของครูดีมนะมันยัง run อยู่เลยนะ มันยัง run อย่างต่อเนื่องด้วยเพราะว่า มีคนเข้ามากดถูกใจมีคนเข้ามาคอมเมนต์อยู่นะแล้วก็มีคนแชร์ไป พอประมาณนะ เพราะฉะนั้นพอมาดูก็มาดูยอดอุ้ยมาดูยอด กดจอกดใจมาดูยอดแชร์ตกใจเหมือนกันนะว่าโอ้ คลิปของเรามันยังรันอยู่เนาะ นี่คือข้อดีของ TikTok เนาะถ้าเราทำคลิปดีมีคุณภาพ คลิปของเราก็ยังสามารถที่จะรันต่อไปได้อีกนะ หายไป4 เดือนก็ยังมีผลงาน อยู่เนาะแล้วก็ สิ่งที่ครูดรีมได้สื่อสารไปบนคลิปวิดีโอบน TikTok หรือว่าเป็นไลฟ์สดก็ตามเนาะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องราวของสัจธรรมเป็นเรื่องราวที่มีประโยชน์มีคุณค่าพอสมควรนะถ้าเพื่อนๆอยากรู้เพื่อนๆก็ลอง คลิกเข้าไปดูในคลิปวิดีโอครูดรีมย้อนหลังดูก็ได้มันก็มีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์อยู่เนาะซึ่งมันก็ เราก็เลยรู้เลยว่า คลิปวิดีโอที่มีคุณค่าเนี่ยมันไม่มีวันตายเนาะมันไม่มีวันตาย แล้ววันนี้ ครูดรีม ลองกดจอไลฟ์ดูทั้งที่ก็ไม่พร้อมเท่าไหร่นะก็มาแบบธรรมชาติมากๆเลยนะจริงๆถ้าใส่อยู่ในลุคนี้นะแต่งตัวลุคนี้ดิมจะต้องไปอยู่ในอีกช่องหนึ่งเนาะเป็นช่องของเกษตรกรอินดี้ทอฝันพันธ์ไทยเนาะ ไม่ได้อยู่ในลุคของครูดรีมสอนช่องของครูดรีมสอนรวยแบบนี้นะแต่เมื่อกี้มันอยู่ช่องนี้อยู่นึกจะกดจอไลฟ์ก็กดเลยไงก็เลยไม่ได้เปลี่ยนไปช่องโน้นเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็ครูดรีมเหมือนกันเนาะ คืองี้ ครูดรีมอะ ไป เจอเรื่องราวบางอย่าง เรื่องราวบางอย่างเพราะครูดรีมอยู่ในช่วงของการสอนสร้างรายได้ใช่ไหม สอนสร้างรายได้ให้กับผู้คนใน ทุกคนเลยอะที่เข้ามาเจอครูดรีมคนนั้นโชคดีคือครูดรีมจะสอนการสร้างรายได้ด้วยต้นทุน0 บาทอยู่แล้วนะซึ่งลูกศิษย์ของครูดรีมหรือคนที่ได้เข้ามาเจอครูดรีมเนี่ยลองนำไปปฏิบัติเนี่ย เขาทำได้ผลมาแล้วเนาะ ทีนี้ สิ่งที่ครูดรีมเจอในวันนี้มันเป็นเรื่องราวที่มันเข้ายุคเข้าสมัย ยุคนี้พอดีเลยมันเป็นเรื่องราวของดิจิตอล เป็นเรื่องราวของคริปโตเคอเรนซี เรื่องราวเนี้ย คือมันใหม่สำหรับครูดรีมนะทั้งที่ครูดรีมก็ไม่ได้ปิดตัวเองเนาะแต่มันใหม่มากคริปโตเคอเรนซีที่เป็นโลก ของการแลกเปลี่ยนซื้อขายในโลกของการเงินเนี่ย ซึ่งตอนแรกครูดรีมก็ รับรู้มาผ่านๆจากเพื่อนนะครูดรีมก็แค่เข้าไปศึกษาก็สนใจอยู่นะก็สนใจอยู่ แต่ไม่ได้เข้าไปศึกษาลึกๆทีนี้ พอกระแสมันมาใช่ไหมครูดรีมก็เลยลองเข้าไปเทรดดูนะลองเข้าไปเล่นลองเข้าไปศึกษาอะไรต่างๆดู แล้วพอมายุคปัจจุบันนี้เลยเนี่ยนาวเลยอะปัจจุบันนี้เลยเนี่ย มันมีเรื่องราวของเงินเฟ้อเข้ามาเพื่อนๆเรื่องราวของเงินเฟ้อเพื่อนๆเข้าใจเรื่องราวของเงินเฟ้อไหม เงินเฟ้อก็คือเขาผลิตเงินออกมาเยอะ เงินสกุลต่างๆเนี่ยรวมทั้งเงินบาทด้วย <laughs> ผลิตออกมาเยอะๆแล้วก็นำเอาเข้ามาในระบบก็คือเอาเข้ามาสู่มือของพวกเราเนี่ย นะทีนี้ ไอ้จำนวนเงินน่ะมันเยอะ แต่มันสามารถที่จะนำไปเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเนี่ยได้น้อยก็คือสมมติก๋วยเตี๋ยวเคยชามละ20บาท ตอนนี้มันเป็น50บาท60บาทแล้วอย่างเงี้ย ก็คือเงินจำนวนเยอะแต่เราสามารถที่จะใช้ซื้อของได้น้อยลงเงี้ยเขาเรียกว่าเงินเฟ้อ ทีนี้เงินของเราที่มันอยู่ในธนาคารน่ะ บางทีมันอาจจะลดค่าลงไปจนเรา แบบอยากร้องไห้เลยนะ อยากร้องไห้เลยนะบางทีนอกจากดอกเบี้ยมันจะลดลงจนรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะบางทีมันอาจจะ สมมติเงิน1ล้านบาทมันอาจจะ ค่ารักษาบัญชีของเราถ้าเราไม่เคลื่อนไหวเลยเนี่ยมันอาจจะ ลดลงเหลือไม่ถึงล้าน แล้วธนาคารเขาก็รับผิดชอบรับประกันเงินบาทของเรานี่ก็ประมาณ1ล้านใช่ไหม1ล้านหรือ10ล้านเนาะ ตรงนี้ดิมก็ ทีนี้ พอมันมีจุดนี้ปุ๊บนะ ครูดรีมสอนเรื่องการสร้างรายได้สอนรวยอยู่ใช่ไหมสอนเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ใช่ไหม ครูดรีมก็เห็นว่าเฮ้ย หรือเราจะลองไปศึกษาเรื่องการเงินแบบจริงๆจังๆดูบ้างไปลองศึกษาเรื่องการลงทุนใน แบบต่างๆดูบ้างเนี่ย แล้วมันก็เหมือนแบบ กฎแรงดึงดูดนี่มันจริงเนาะ พอครูดรีมคิดอย่างนี้ปุ๊บเรื่องราวแบบนี้มันก็มาเข้าหาครูดรีมเลยให้ครูดรีมก็ไปเจอแพลตฟอร์มนึง เป็นแพลตฟอร์มการลงทุนซึ่ง คือถ้าดูเผินๆเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะมันเหมือนเป็นแชร์ลูกโซ่อะไรพวกเนี้ย มันอย่างนั้นเลยล่ะมันก็คงใช่แหละมั้งแต่ทุกอย่างมันก็คล้ายๆกันหมดอะเนาะ ครูดรีมก็ลองของเว้ยครูดรีมลองของ <laughs> ครูดรีมก็ลองเข้าไปลงทุนกับเขาดูซิว่ามันมีผลตอบแทนเป็นอย่างไรยังไงลงทุนน้อยๆเหมือนเราลงคอร์สเรียนรู้อะไรบางอย่างเนี่ย พอเข้าไปได้ วันเดียวเองวันเดียวเองผลตอบแทนมันออกมารายวันพอถึงสัปดาห์มันก็ไปสัปดาห์เป็นเดือน อุ้ยมันได้จริงอ่ะมันได้จริงเพื่อนๆแล้วมันสามารถที่จะถอนออกมาเป็นเงินสดผ่าน exchange ต่างๆออกมาเป็นเงินสดให้เราจับต้องได้จริงๆด้วยนะอุ้ยมันตื่นเต้นมันตื่นเต้นคือมันยังไม่ได้มากเพราะครูดรีมลองลงทุนไปแบบไม่มากใช่ไหม ก็ตื่นเต้นเอ๊ะมันหลอกเปล่าวะอะไรก็คิดไปนะแรกๆมันอาจจะได้เดี๋ยวพอไปนานๆมันอาจจะหายไปก็ได้ มันอาจจะหายไป เราไปตามเอาจากใครมีหลักประกันอะไรอะไรก็คิดไปตามภาษาของคนที่กลัวการลงทุนเนาะเป็นคนที่ใหม่ เอ๊ะเขามีการเรียนรู้ด้วยเพื่อนๆเขามีห้องให้เรียนรู้เรื่องการเงิน มีห้องให้เรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจบนแพลตฟอร์มการเงินโอ้ ดีงามอ่ะ ลงทุนไป ครั้งแรกครูดรีมลงทุนไป100เหรียญน่ะ 3,700 บาท มันน้อยกว่าไอ้ค่าคอร์สต่างๆที่ครูดรีมไปลงทุนเรียนอุ้ยอะไรสารพัดเยอะแยะมากมายเลยอะเพื่อน แต่ ตรงเนี้ยเขาสอนเรื่องราวในโลกการเงิน สอนจริงๆจังๆเลยนะที่สำคัญก็คือนอกจากสอนเราแล้วนะ มันเห็นผลลัพธ์ทันทีเพราะเราลงทุนทันทีเราได้ผลลัพธ์ทันทีเราได้ปันผลทันทีเป็นรายวัน มาเลยอ่ะเพื่อนๆคือมันจริงมากๆจน ครูดรีมก็ไม่ใช่ปัญญาอ่อนขนาดที่จะเชื่ออะไรง่ายๆนะครูดรีมก็ลองผิดลองถูกลองเรียนรู้ดู พอลงทุนไปได้สักเดือนหนึ่งโอ้ มันโอเค มันโอเค แล้วดรีมก็ คือเราเป็นคนซื่อนะเราเป็นคนจริงใจแล้วเราก็มีเพื่อนที่เรารักใช่ไหม เราก็อดเล่าไม่ได้ใช่ไหม <laughs> อดเล่าไม่ได้อะ เราก็บอกเฮ้ยเราทำอันนี้อยู่เว้ยมันได้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเพื่อนเขาก็สนใจเพื่อนเขาก็ คือเขาเชื่อในความเป็นเราเพราะครูดรีมเป็นคนที่เป็นคนเป็นอยู่ในโหมดของผู้ให้ เป็นโหมดของครูผู้มีอุดมการณ์ในเรื่องของการให้เป็นหลักอยู่แล้วนะ มันก็เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาจากเพื่อนเพื่อนก็ลงทุนเยอะกับครูดรีมอีกนะ แล้วทันทีที่เพื่อนลงทุนปุ๊บระบบของแพลตฟอร์มเขา มีจ่ายเป็นค่าแนะนำด้วย จ่ายเป็นค่าแผนอะไรอะแผน binary อะไรของเขาอะเขามีค่าจับคู่ค่าแนะนำค่าลงทุนเพิ่มอะไรมันเข้ามาในพอร์ตลงทุนของเราโดยอัตโนมัติเป็นเหรียญ เป็นเงินดิจิตอลเพื่อนๆซึ่งมันก็จะมีค่าเป็น เขาใช้ stable coin สกุลหนึ่งเนาะเป็นคริปโตเคอเรนซี มันก็จะมีค่าเอาไปแลกเป็นอัตราหรือว่าเป็นราคาของเหรียญสกุลนั้นณเวลานั้นออกมา มันก็เป็นเงินพอเพื่อนลงทุนปุ๊บครูดรีมได้ค่าแนะนำได้ค่าจับคู่ได้ค่าอะไรซึ่งระบบเขาจ่ายแพลตฟอร์มเขาจ่าย แต่แพลตฟอร์มเขาได้จากการแลกเปลี่ยนซื้อขายคล้ายๆเป็น exchange อะ ค่าธรรมเนียมอะไรอย่างนั้น ในเดือนแรกปุ๊บครูดรีมก็ได้ต้นทุนของครูดรีมคืนแล้วไอ้ 3,700 บาทที่ครูดรีมลงไป <laughs> เหมือนว่าไปเรียนรู้นะ แล้วแถมยังมีเงินเหลืออีก แล้วพอผ่านไป1วัน2วัน เหรียญของเพื่อนก็เข้าไปในพอร์ตของเขาเพื่อนก็ตื่นเต้นนะเพื่อนก็ตื่นเต้นใหญ่เลยมันจริงมันจริง พอครบสัปดาห์นึง2สัปดาห์ก็ลองถอนดูถอนผ่าน exchange ต่างๆมันมีหลายอย่างนะเพื่อนๆลองไปศึกษามี Binance มี Bitkub อะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยในแพลตฟอร์มที่ครูดรีมไปลงทุนเขาสอนให้เราด้วยนะ สอนให้เราฟรีๆเหมือนกับว่าเขาเรียก on the job training on the job training ก็คือเราลงทุนไปด้วยเราเรียนรู้ไปด้วยโอ้โหโลกกระทัด กะโหลกเนี่ยมันถูกเปิดขึ้นมาเลยเพื่อนๆ มันรู้สึกได้ถึง คือครูดรีมก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้เนาะ คือมันมีการสอนในเรื่องของระบบการเงินระบบธุรกิจต่างๆแล้ว เขายังสอนเรื่องราวของ วิธีคิด mindset สัจธรรมต่างๆซึ่งมันรวมกันอยู่เบ็ดเสร็จเลยซึ่ง มันเป็นดินแดนที่ครูดรีมตามหาแล้วมันเป็น inspire ในตัวของครูดรีมอยู่แล้วมันเป็นเรื่องราว ในพลังงานเดิมแท้ของครูดรีมอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครูดรีมไม่ชวนนะเพราะว่ามันชวนไม่ได้ใช่ไหมมัน TikTok เนี่ยมันแต่ครูดรีมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะได้เจอเรื่องราวแบบนี้เพื่อนๆก็ลอง ศึกษาดูแต่มันมีเยอะนะมันมีหลากหลายนะซึ่งมันอาจก็จะจริงมั่งปลอมมั่ง เป็นอะไรมั่งเพื่อนๆก็ศึกษาดูให้ดีแต่การเปิดโลกทัศน์ ในเรื่องราวของการเงินที่เป็นยุคดิจิตอลเนี่ยเรื่องราวของการลงทุนบนแพลตฟอร์มคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยเพื่อน แล้วถ้าใครที่เป็นลูกศิษย์ครูดรีม หรือว่าเคยเรียนรู้กับครูดรีมในเรื่องราวของพลังงานในเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของกฎแรงดึงดูดอะไรพวกนี้ ถ้าเชื่อมั่นในตัวครูดรีมนะ ทักหาครูดรีมเลย แล้วครูดรีมจะพาเพื่อนๆไปในจุดที่มันเบาสบาย เป็นการลงทุนแบบใหม่ที่เบาสบายเพราะเราใช้จิตวิญญาณใช้พลังงานในการเลือก แล้วเราจะรู้สึกว่าเราไร้กังวล เราจะไม่หวาดระแวงหวาดกลัวเหมือนภาคสินค้าเหมือนเราไปลงทุนในภาคสินค้ามาสต็อกสินค้าเรายังไม่รู้เลยนะว่าเราจะขายมันได้ไหมแต่ตรงนี้เราลงทุนด้วยเงินเราใช้เงินทำงานจริงๆเป็นเรื่องราวของยุคปัจจุบันจริงๆแค่เอาเงินไปวาง แล้วให้เงินเขาทำงานแทนเราโดยแต่เราต้องเรียนรู้นะ เราต้องเรียนรู้ อีกเยอะเลยเพื่อที่เราจะได้ดูแลเงินของเราให้มันงอกเงยขึ้นมา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ คือเราพอรู้จักมาแล้วเราได้ action เราได้เรียนรู้จริงๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเราเบาเราฟูและเรามีความอิ่มฟูมีความหวัง ไม่รู้นะครูดรีมมันเป็นพลังงานอะครูดรีมเชื่อ ตัวเองนะไม่ได้เชื่อแพลตฟอร์มครูดรีมเชื่อในสัญชาตญาณ ในพลังงานของตัวเองว่า ตรงนี้มันใช่ เป็นแพลตฟอร์มการลงทุนคริปโตเคอเรนซี เดี๋ยวเพื่อนๆก็ เดี๋ยวมันคงมาถึงตัวเพื่อนๆอะถ้าเพื่อนๆมีพลังงานแบบนี้เหมือนกันเนาะ แต่ถ้า สนใจอยากเรียนรู้จริงๆก็ทักครูดรีมทักตรงมาบนนี้ก็ได้หรือว่าทักไปบนลิงก์ที่ครูดรีมให้ไว้ก็ได้นะ ลองมาคุยกันลองเข้าไปศึกษามันมีห้องเรียนรู้เข้าไปศึกษาฟรีๆดูก่อนนะ ครูดรีมแนะนำด้วยความรู้สึกจิตวิญญาณของความเป็นครูดรีมสอนรวยเลยนะ ไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้นแต่มันเป็นเรื่องที่ครูดรีมก็ตื่นเต้นไงครูดรีมตื่นเต้นจนมันล้นจนมันเป็นพลังงานที่มันล้นจนมันเก็บ เอาไว้ไม่ได้ จนมันต้องเล่าอ่ะ แล้วครูดรีมก็หยุดไลฟ์สดบน TikTok ไประยะหนึ่งแล้ววันนี้มันนึกยังไงไม่รู้มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างบอกให้ครูดรีมต้องออกมานี่มันคือตัวตนเดิมแท้ของครูดรีมเลยว่าเรื่องราวของการส่งต่อพลังงานแบบนี้มันเป็นตัวตน เดิมแท้ของครูดรีมเนาะ เพราะฉะนั้น ที่ครูดรีมออกมาคือมันมีบางสิ่งบางอย่าง ผลักดันให้ครูดรีมออกมาตรงนี้ ซึ่ง คือเราไม่ต้องไปค้นหาอีกแล้วอะว่าเราจะต้องไปทำอะไรดีเพื่อให้เรามีความมั่งคั่งร่ำรวยเราจะต้องไปทำอะไรดีเพื่อให้เราฟินเรา firm ในจิตวิญญาณของเรามากกว่านี้ คือมันเป็นเหมือนเป็นที่ที่เดียวพื้นที่ที่เดียวที่เราได้ครบหมดเลย ได้ทั้งความมั่งคั่งร่ำรวยภายในความอิ่มเต็มภายใน แล้วมันก็ พาเราไป ไอ้ยานพาหนะที่เป็นกายเป็นสติปัญญาของเราพาไปดึงดูดนำพาเอา เงินทองหรือความมั่งคั่งร่ำรวยทางกายภาพเข้ามาสู่เราได้ จริงได้เร็วทันเวลาทันเหตุการณ์ มันแบบ มันดีเพื่อนๆเนาะครับ <laughs> ครับ user 0823บอกครับถ้าครับทักครูดรีมมาทักตรง direct มาบน TikTok ก็ได้หรือว่าจะทักไปบนลิงก์ ของครูดรีมก็ได้ลิงก์มันจะไปเจอเพจของครูดรีมสอนรวยอยู่คุยกับครูดรีมได้ ครูดรีมยืนยันในความ เป็นครูนะว่า สิ่งที่ครูดรีมถ้าครูดรีมไม่ชัดเจนไม่มั่นใจจริงๆครูดรีมจะไม่ส่งต่อเลย แต่ตรงเนี้ย ครูดรีมรู้ว่ามันเป็นอะไรมันเป็นการลงทุนที่มันเบาสบาย แล้วมันได้จริง แต่เราต้องเปิด ทัศนะใหม่ เรียนรู้ใหม่ แล้วก็ไปดูแลเงินของเราจากก้อนเล็กๆปั้นให้มันเป็นก้อนใหญ่ๆซึ่งมันได้ทันที ในวันแรกที่เราลงทุนเลย มันดีตรงนี้แต่ถ้าเราไปทำภาคสินค้าซึ่งครูดรีมก็ยังสนับสนุนเพราะครูดรีมสอนเรื่องนี้อยู่ใช่ไหม ในภาคสินค้า เรายังไม่รู้เลย ว่าเราจะ ได้มันคืนมาไหม เรื่องทุนน่ะเราสต็อกสินค้าไปเราซื้อสินค้ามาขายเราไปเรียนรู้เรื่องการสร้างรายได้ต่างๆนานา เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้คืนไหมแล้วยุคนี้มันยากใช่ไหม แล้วถ้าไปทำธุรกิจส่วนตัวถ้าเราเป็นลักษณะของธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นนายตัวเอง เปิดร้านอาหารเป็นไง เปิดร้านอาหารช่วงนี้เป็นไง เราต้องใช้ทุนมหาศาลแค่ไหนแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้มันคืนมาไหมอ่ะ อย่าเอาแต่กำไรเลยต้นทุนเราจะได้คืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง เราลงทุนไปตุ้มๆเป็นเงินก้อนใหญ่ๆแล้วมาเก็บ เบี้ยใต้ถุนร้านมันก็ สภาวะอย่างนี้มัน เนาะครูดิมก็ เข้าใจแล้วครูดิมก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วแต่ เราลองข้ามมาอีกด้านหนึ่งด้านขวามือในเรื่องราวของเงิน4ด้าน มาเป็นด้านของ business owner หรือว่า passive income หรือว่านักลงทุนน่ะ investor เนี่ยเราเหมือนมาอยู่ในการเป็นนักลงทุนหรือว่าเป็น investor นี่มันถือว่าเป็นจุดสูงสุด ของการสร้างรายได้ passive income มันก็คือนักลงทุนนี่แหละ แต่เราต้องเรียนรู้ทีนี้เราบอกโอ้ยเราจะไปเล่นหุ้นเราจะไปเทรดโน่นเทรดนี่เราก็ต้องโอ้ยไปศึกษาเรียนรู้บางทีมันก็เข้าไม่ถึงไงบางทีเราบอกเฮ้ยเราอยากเทรดเราอยาก โน่นนี่นั่นเล่นหุ้น บางทีเนี่ยกว่าเราจะเข้าถึงเนี่ยเราต้องไปลงคอร์สเรียนมั่งแล้วบางทีเราไปเทรดเองเงอะเงินไปมันก็ มันช้า แต่ถ้ามันมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่แบบ เขาสอนวิธีการให้เราด้วยแล้วก็ให้เราได้เงินทันทีด้วยมีการการันตีให้เราด้วยอ่ะมีการประกันความปลอดภัยให้เราด้วยมีผู้ที่ทำมาก่อนแล้วมีรุ่นพี่คอยประคับประคอง คือมันอิ่มเอมอบอุ่นกว่ากันนะแล้วเราเห็นเงินของเรางอกอ่ะทุกวันทุกวันทุกวันเลย ในผลตอบแทนที่มัน เป็นแพ็กเกจที่มีระยะเวลาอยู่แล้วอะ แล้วไอ้ที่มันนอกเหนือกว่านั้นมันมีคอมมิชชั่นด้านอื่นๆในการ เรื่องราวต่างๆในการแลกเปลี่ยนซื้อขายบนแพลตฟอร์มอีกโอ้โหมหาศาลมากเลยเนี่ย ครูดิมตื่นเต้นจริงครูดิมไม่รู้จะเก็บไว้ยังไงนี่คือครูดิมเนาะครูดิมเป็นคนแบบนี้คือว่า เวลามันล้นอ่ะมันเป็นพลังงานเวลามันล้นมันต้องเอาออกมามันต้องเอาออกมาแบบนี้แต่ครูดิมไม่สนเลยว่าผู้ที่จะมารับสารจากครูดิมจะเป็นใคร จะรู้สึกยังไงกับสิ่งที่ครูดีมถ่ายทอดแต่ มันต้องบอกอ่ะมันต้องบอกนี่คือจิตวิญญาณของ เป็นภารกิจทางจิตวิญญาณของครูดีมซึ่งวันนี้ครูดีม มันรับรู้ได้แล้วมันรู้จักตัวเองจำตัวเองได้แล้วเอาครูดีมจำเป็นจะต้องเอาออกมาซึ่ง ครูดีมไม่ได้โฟกัสไปเรื่องของว่า มันเป็นธุรกิจหรือเป็นอะไรแต่มันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งซึ่งครูดิมมายืนอยู่ตรงจุดนี้แล้วครูดิมแสวงหาเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อที่จะเอาอะไรก็ได้ไปบอกต่อผู้คนให้เขาได้มีรายได้ได้มีความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาครูดิม ใช้เรื่องราวของภายในออกไปอยู่แล้วไงแต่ในทุกๆเรื่องราวที่ครูดรีมสื่อไปมันได้จริงแต่มันไม่ไร้กังวลแบบนี้ไง มันไม่อิ่มไม่ฟูแบบนี้ไง ตรงนี้ครูดรีมอบอุ่นอิ่มเอมไงแล้วจนรู้สึกว่าโอ้ยมันใช่อะมันต้องบอกแล้วแหละ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว ครูดรีมจะออกมาไลฟ์สม่ำเสมอทุกวันแล้วกันในช่วง อาจจะเป็นเมื่อก่อนนี้ครูดรีมจะไลฟ์ช่วงบ่ายโมงทุกวันเนาะสอนรวยเนาะสอนสร้างรายได้ ด้วยต้นทุน0 บาทใช่ไหม แล้วครูดรีมหายไป4 เดือนเนาะ <laughs> แล้ว กลับมาใหม่นี่เดี๋ยวครูดรีมก็ จะมาสอนเหมือนเดิมเนาะแต่ ครูดรีมก็จะผนวกเรื่องราวที่ครูดรีมได้เรียนรู้ มาเล่าให้ฟัง คือ ไม่รู้จะบอกว่ายังไง มันสนุก มันสนุกการเล่นกับเงินตรงๆไปเลยอะมันสนุกเราไม่ต้องไปเล่นแร่แปรธาตุไม่ต้องไปเอาของมาขายไม่ต้องไปไอ้โน่นไอ้นี่ไม่ต้องไป action ลีลาอะไรเยอะแล้วเอาเงินมาเล่นกับเงินเลยเอาเงินมาปลูกอะ ปลูกปุ๊บเราก็แค่เรียนรู้ที่จะดูแลเขาอะแล้วเดี๋ยวเขาก็ออกดอกออกผลออกอะไรมา พอเราได้ผลของเขาออกมาเราก็แบ่งผลส่วนหนึ่งออกมาใช้อีกส่วนหนึ่งต่อยอดต่อไปต่อไปปั้นจากต้นทุนน้อยๆเป็นต้นทุนก้อนใหญ่ๆดอกผลมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพื่อนๆใช้เวลาไม่ถึงปีเราสามารถพลิกชีวิตเราได้เชื่อครูดรีมนะ ลอง ครูดรีมการันตีด้วยศักดิ์ศรีของครูดรีมสอนรวยเลยนะถ้าใครที่เจอครูดรีมวันนี้โชคดีมากๆเนาะ โชคดีมากๆคุณวันนี้พลังงานเราจูนแล้วครูดรีมตั้งจิตเลยใคร โชคดีทักครูดรีมมาเลยเดี๋ยวครูดรีมพาเข้าไปดูแล้วก็ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ ไปเรียนรู้จนกระทั่งมั่นใจหรือว่าอาจจะไปเจอครูเจอโค้ชหรือไปเจอใครในนั้นในแพลตฟอร์มแล้วถูกใจกับเขาก็ไปคุยกับเขาเอาเองก็ได้ อันนี้ครูดรีมแค่พาไปอ่ะ ไม่รู้จะพาไปยังไงอ่ะไม่รู้จะสื่อสารยังไงไง ก็มามันล้นเนาะไม่รู้จะ ไงอ่ะมันล้นก็มาบอกอ่ะแล้วก็เป็น พาหะนำไปก็แล้วกันเนาะ เพื่อ <laughs> คุณตูนคุณบอกว่าเพื่อก็คือก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรอ่ะก็ครูดรีมอ่ะ สโลแกนของครูดรีมก็คือครูดรีมสอนรวยด้วยความสุขใช่ไหมอ่ะ แล้วครูดรีมก็ทำมาสม่ำเสมอในช่วงหนึ่งแล้ววันนี้ครูดรีมมีความสุขอ่ะเข้าใจครูดรีมไหมอ่ะ เข้าใจไหมคุณตูน ชัยยศอะไรเนี่ย <laughs> เพื่อก็คือเพื่อที่จะส่งต่ออะไรบางอย่าง แต่ถ้าอยากจะรู้เยอะไปกว่านี้มันต้องทักมาคุยกันเพราะครูดิมมันพูดตรงนี้ไม่ได้บน TikTok เนี่ยเขาห้ามที่จะไปพูดในเชิงธุรกิจไปเชิงอะไรใช่ไหม แล้วมันก็ เรื่องราวที่ครูดิมจะเล่ามันก็ เปราะบางเฉียดฉิวมากเลยที่จะเป็นเรื่องของพวก แชร์ลูกโซ่เรื่องของอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะต้องเข้าใจมันจะต้องเปิดรับจริงๆด้วยพลังงานภายในจริงๆแล้วไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเอาอย่างเงี้ย ครูดิมจะบอกตรงนี้ไม่ได้ นะ เพื่อนี่แหละ เพื่อส่งต่อความสุขความอิ่มเอิบสุนทรีของครูคนหนึ่งคนคนหนึ่งที่มันล้น ล้นแล้วมันต้องเอาออกไงนี่มันเป็นเรื่องของพลังงานถ้าใครศึกษามาเรื่องนี้จะเข้าใจว่าเฮ้ยเวลาที่เราทำภารกิจในการส่งต่อเรื่องราวแบบเนี้ย แล้วถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยมันแน่นแล้วมันจะรับอะไรใหม่เข้ามาไม่ได้เข้าใจไหม เข้าใจครูดีมนะ โอเคนะ เพื่อ <laughs> อ่ะถ้าใครที่เข้ามาใหม่ๆนะก็กดติดตามครูดีมไว้หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังก็จะรู้จักครูดีมมากขึ้นนะวันนี้ครูดีมมาแบบ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะทางกายภาพแต่ข้างในมันล้น นะอ่ะ วันนี้ประมาณนี้ <laughs> มีใครที่เคยเห็นครูดีมบ้างแล้วมั้งเนี่ยเป็นคนใหม่หมดเลยเหรอเป็นคนที่แบบ ไม่เคยเห็นครูดีมเลยเหรอ ทักทายพูดคุยกันได้นะคุณยุทธพล ยุทธพล หรือเปล่าฮะ เดี๋ยวมาไลฟ์ทุกวันก็จะมาในลุคของครูดีมสอนรวยมาในลุคสวยๆหน่อยก็ได้นะ อันนี้มันมาในลุคแบบเป็นตัวเองเลยเนี่ยเป็นตัวเองเลยเนี่ย <laughs> นะ user ใหม่ๆถ้ายังไม่รู้จักกันก็ กดติดตามหรือว่าทักทายกันได้หรือว่าไปดูย้อนหลังก็ได้ถ้าใครเพิ่งเห็นครูดีมว่าคนนี้มันใครหน้าตาแปลกๆมาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ คือมันตื่นเต้นมันตื่นเต้นเวลามันเจอเรื่องราวดีๆเนี่ยมันต้องส่งต่อแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เขายังไม่ผ่านเรื่องราวของจิตวิญญาณของผู้ให้ มาเนี่ย ถ้าเจอเรื่องราวดีๆแบบนี้เขาเก็บเงียบเลยนะ บอกไว้ก่อนนะมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวยเวลาเขาเจอเรื่องราวดีๆโดยเฉพาะเรื่องราวของนักลงทุน เขาไม่เอามาบอกกันหรอก เขารวยเงียบเลยครูดีมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละตอนแรก ตอนแรกก็คิดโอ้ยเราเจอสิ่งที่ใช่แล้วกะจะเงียบไว้แล้วครูดรีมเป็นครูอยู่ครูดรีมเป็นครูดรีมสอนรวยอ่ะ สอนรวยด้วยความสุข แล้วมันเก็บไม่ได้ไงมันเก็บไม่ได้ มันเลยต้องออกมาแบบนี้ เนาะ อ่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ ผ่านมาเจอครูดรีมแล้วหยุดดูครูดรีมตรงนี้เนาะ ก็ถ้าพลังงานของเราจูนแล้วมันใช่ เดี๋ยวเราก็เจอกันเนาะก็ติดตามครูดรีมไว้แล้วกันวันนี้ครูดรีมไปก่อนเดี๋ยว <laughs> ต้องไป <laughs> อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวคืนนี้มี ประชุมพิเศษประชุมเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยพิเศษในช่อง Telegram พูดถึงคำว่า Telegram เพื่อนๆรู้จักกันไหมแอป Telegram ถ้าใครจะทักครูดรีมมานะไปโหลดแอป Telegram เข้าไปใน Play Store บนหน้าจอมือถือของเราก็ได้นะ Android iOS ก็มีหมดเนาะ เข้าไปที่ Telegram มันเป็นคล้ายๆแอปพลิเคชัน LINE นั่นแหละใช้พูดคุยกันได้แชทกันได้แล้วก็ที่สำคัญคือมันใช้ประชุมหรือว่าสื่อสาร กันได้ซึ่ง มันสามารถจุคนได้เยอะๆเนาะเยอะกว่า Zoom เยอะกว่า LINE เนาะTelegram ลองไปโหลดมาไว้นะแล้วก็เดี๋ยวเผื่อ ใครสนใจที่จะเข้าเรียนรู้เรื่องราวที่ครูดรีมเล่าให้ฟังเนี่ยเรื่องราวของความมั่งคั่งร่ำรวย ด้วยการใช้เงินทำงาน ปลูกต้นเงินต้นทอง ก็ทักครูดรีมมาแล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปเรียนรู้ในห้องเทเลแกรมแล้วก็ ยังไงก็ ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครูดรีมส่งต่อได้แค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเซตเวลาอีกทีนึงแล้วครูดรีมก็จะแจ้งมาบนคลิปวิดีโอ หน้า TikTok ของครูดรีมแล้วกันว่าครูดรีมจะมาไลฟ์เล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่างไงเนาะอ่ะวันนี้ครูดรีมลาทุกคนไปก่อนขอบคุณทุกคนนะฮะ ไปแล้วบ๊ายบาย